ครับ และคนต่อไปก็ยังคงสืบสานวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาอยู่นะครับ พบกับ V6 น้องพัดครับ สวัสดีค่ะ วันนี้สีสันสดใสสวยค่ะ สวยมากเลยนะคะ อาได้ข้อมูลมาไม่ทราบว่าจริงหรือเปล่า เขาบอกว่าน้องพัดเนี่ยหัดรำไทยมาตั้งแต่เด็กๆ จริงไหมคะ
ค่ะ แล้วก็คืนครูไปตั้งแต่เด็กเหมือนกันค่ะ
นั่นเหรอคะรำอะไรมาบ้าง ที่เป็นเรื่องเป็นราวที่สุด
ก็ รำวงครบ10เพลง
รำวงก็ได้แล้วอย่างอื่นล่ะคะ
ค่ะรำวงมาตรฐานค่ะ
ฉุยฉายพราหมณ์อะไรพวกนี้ได้ไหม
อย่างอื่นก็ ได้แค่2ประโยคแรกค่ะ ค่ะ แล้วก็มีตอนอนุบาล
กฤษดาพินิหาร
อันนั้นตอนอันปิดท้ายค่ะ พอรำอันนี้เสร็จปุ๊บก็คืนครูเรียบร้อยเลยค่ะ
เอาคลื่นไปหมดแล้ว
ค่ะ
<laughs> จำไม่ได้เลยเหรอครับ
ก็จะมีแต่แบบเวลาจีบหรือปล่อยจีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจะท่าทางอะไรอย่างงี้ก็
ครับ ครับ
ลืมไปเยอะแล้วค่ะ
ลืม คือก็จริงๆแล้วถ้าฝึกอีกนิดเดียวทำได้
ค่ะ
นะครับเพราะว่ายังติดอยู่ ในความเป็นตัวตนนะครับ
ค่ะ
รำไทยมาเยอะแยะเคยเซิ้งอีสานไหม
โอ้ยโบเคย
บอกเคย <laughs> บอกเคยเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าคราวนี้ต้องมาเซิงอ่ะคิดว่าแตกต่างไหมเราได้เอาหลักการรำไทยเข้ามาใช้บ้างเล็กน้อย
ใช่ค่ะ
มีประโยชน์ไหมครับ
ก็มีค่ะ เพราะว่าก็
ครับ
พอจะแบบส่งอะไรเป็นนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้แบบ
เป็นไปได้ใช่ไหม
จำง่ายแล้วก็เป็นง่ายขึ้นค่ะหัดง่าย
เพราะอย่างไรก็ไทยเหมือนกันนะครับเอามาประยุกต์ใช้กันได้นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพลงนี้เท่าที่ดูตอนที่อยู่ในบ้าน Academy มีเพื่อนๆมาช่วยฝึกสอน ใครบ้าง
ก็เปรี้ยวก่อนเลยค่ะ เจ้าของภาพ
เปรี้ยวให้เปรี้ยวสอนอะไรฮะ
ให้เปรี้ยวสอนหมอลำค่ะ สอนสำเนียงค่ะ
สอนสำเนียงแล้วเซิร์งด้วยป่ะ
ค่ะ สอนเซิร์งด้วยค่ะ สอน
เซิร์งด้วย <laughs> เอาละครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกคนละครับ
แล้วก็ มีออฟค่ะ พ่อหนุ่มสุดหล่อของเราวันนี้
ออฟสุดหล่อนะครับออฟสอนอะไรฮะ
ค่ะ ออฟสอนช่วงที่เป็นลูกทุ่งค่ะ สอนเอื้อน
อ๋อวิธีการเอื้อนแบบลูกทุ่งนะครับ
ค่ะช่วยแกะเอื้อนให้ด้วยค่ะ
เอาละครับตอนนี้มาฟังนะครับว่าน้องพัดนะครับได้เรียนวิชาจากออฟบ้างจากน้องเปรี้ยวบ้างจากเทรนเนอร์บ้างวันนี้ น้องพัดที่ไม่เคยทำให้พวกเราผิดหวังผมยังเชื่อว่า เธอก็จะให้ความสมหวังกับพวกเราต่อไปนะครับเชิญน้องพัดเตรียมตัวครับโชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ
เทรนเนอร์ออฟกับเทรนเนอร์เปรี้ยวนะครับมาดูนะครับผลงานของลูกศิษย์คุณนะครับตอนนี้น้องพัดพร้อมแล้วนะครับ กับเพลงโบรักสีดำน้องพัด V6 ครับ
วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมัน จุดธูปเวียนเทียนร่วมกัน อธิษฐานจะรักมัน ที่โรม มีของขวัญให้มาเป็นผ้าเช็ดหน้ากับโบผูกผม พี่ผูกโบให้น้อง ตามองว่าสวยคำชม น้องอายหน้าแดงนั่งกลม หลบสายตาคมที่พี่จ้องมอง จากงานวันออกพรรษา ผ่านมาสีหน้าไม่ผ่อง สัญญาไม่เป็นสัญญา พบดอกฟ้าลืมดอกฟักทอง ไม่หัน มาเลี้ยวเกี่ยวข้อง โบผูกใจน้องเป็นโบรักสีดำ ลืมคำมันละสัญญาบอกว่าลืมคำมันละสัญญาบอกว่าออกพรรษาแล้วสิขอน้องแต่งงานคืนสู่บ้านสิขอแต่งเป็นเอาบทสำเนาสำนวนละมวนหูฟังแล้วเสียงยังแววและติดหูน้องอยู่เสียงยังแววและติดหูน้องอยู่คันพี่บอกให้ผูกเป็นวันน้องสิ้นใจผูกรักไว้ด้วยโบรักสีดำเลยประจดจำเอาและใส่ใจใส่นั้นถึงวันนัดหมายชายมาเลยไม่เห็นหน้าว่าความฝันจะมองหนุ่มไหน ก็ไม่เหมือนหนุ่มคนนั้นมีหนุ่มเข้ามาติดพันแต่ว่าฉันไม่พลันสายตาว่าน้องหญิงที่จริงน่ะไม่ใช่ดอกนา ด้วยใจฉัน รักมันไม่เสื่อมศรัทธา ยังจำและคำมั่นสัญญาตราบชีวานี้ยังได้จดจำมองโบผูกผม เป็นปมและโบสีชมพู แต่โบผูกใจหนูทำไมเราเป็นโบสีดำผูกไม่มีทางแก้ รักแท้แต่เขาไม่จำเพียงครึ่งข้อครึ่งคำของสัญญายังหาไม่เจอ คนคอยเกิดละเมอหาวาเวคนคอยเกิดละเมอหาวาเวอุกใจเดบกันกินอ่อนนาสิไปละทาอยู่ใส่นอนบ่ได้ไข่รักมันกินน้ำตารินตกหมอนและบ่อนนอนเป็นเปือนจากเดือนเลื่อนไปเป็นปี4 ปีก็ไม่มีความหวัง อักษรรักปักผ้าเช็ดหน้าก็ยัง รูปหัวใจปากกลางหัวใจขู่ดูช้ำทุกคืนของฝากจากเขาให้เรารักหมดใจ แต่ทำไม ใจเขาไปรักคนอื่น โบผูกผมผ้าเช็ดหน้าน้องขอส่งคืนเอาไปให้หญิงคนอื่นสำหรับน้องไม่ต้องมาสน รักปนมีความเจ็บความช้ำรักปนมีความเจ็บความช้ำบ่รักสีดำช้ำน้องมองมนส่งขึ้นคนหลอกลวงให้เกลี้ยงเสียงว่าวโอบอจือจำน้องมันซ้ำคนโซโตจอยรักเขาหลงคอยหัวใจ กลุ่ม
น้องพัดชาครับ V6 คุณเจนพบครับเชิญครับ
ถ้า จะพูดในเรื่องของความพยายามเนี่ยก็ควรจะต้องปรบมือให้เธอนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าทราบมาว่าไม่ได้มีพื้นเพเป็นคนอีสานแต่นี่คือความพยายาม อย่างไรก็ตามครับถ้าเผื่อจะย้อนกันสักนิดหนึ่งจะพบว่านี่คือกลอนลำอมตะ เป็นฝีมือของครูสุพรรณชื่นชมที่เขียนให้กับสิริพรอำไพพงษ์และก็มีชื่อเสียงตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้ หมอลำที่เพิ่งฝึกใหม่ๆทุกคนต้องผ่านกลอนนี้ก่อน ถ้าผ่านกลอนนี้ไม่ได้โอกาสที่จะเป็นนางเอกลำเรื่องต่อกลอน ไม่มีทาง เพราะฉะนั้นต้องให้คะแนนความพยายามของเธอถึงแม้ว่า สำเนียงของน้องพัด จะไม่ใช่เลยก็ตาม
เชิญคุณปังครับ
อย่างนี้แหละครับที่เขาเรียกว่ามืออาชีพ ทั้งที่ไม่ถนัดและไม่คุ้นเคยนะครับแต่เนื่องจากเป็นคนที่มีความสามารถในการร้องเพลงดีมาก ทำออกมาได้ดีนะครับอย่างที่เคยบอกนะครับไม่ลืมนะครับ ถ้าไม่มีที่ไหนไปนะครับพี่ปังทำเทปให้นะครับ
คุณเป็ดครับ
ในเวลาไม่กี่วันก็ถือว่าปรับตัวได้เก่งนะครับปรับตัวได้เก่งจากถ้าบอกว่าพื้นฐานทางเพลงอีสานนี่มีน้อยมากก็ถือว่าเก่งนะครับ พี่เพิ่มเติมให้นะครับเพิ่มเติมให้ หนึ่งคือพี่รู้สึกว่าเรา เหมือนเกรงไปนิดหนึ่งมันขาดความ พริ้วนะครับอย่างที่เราทราบกันคือ อีสานเนี่ยเป็นพื้นเพที่ค่อนข้างจะอารมณ์ดีและเป็นคนสนุกสนานนะครับเราดูเกรงไปนิดหนึ่งนะครับสองพี่เชื่อว่า ด้วยความที่ไม่คุ้นเคยเนี่ยเวลาเราเอื้อนคำบางคำนะครับเวลาเอื้อนขึ้นเนี่ย การเอื้อนเร็วหรือเอื้อนช้าเนี่ยมันเป็นตัวบอกสำเนียงนะครับอย่างเช่นคำว่าออกพรรษาเนี่ยพี่เชื่อว่าถ้าพัดมีเวลาลองกลับไปดูซิว่าถ้าสากับสา เอื้อนช้าเอื้อนเร็วสำเนียงต่างกันนะครับแล้วลองไปฟังต้นฉบับว่าเขาเอื้อนอย่างไรนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนที่เราร้องเขาเรียกอะไรไม่รู้พี่เรียกว่า คือช่วงแรปอะ ช่วงแรปอีสานเนี่ย นะครับ พี่ไม่แน่ใจว่ามันมีโน้ตหรือเปล่าลองไปฟังต้นฉบับดีๆพี่รู้สึกเหมือนว่าบางคำมันต้องมีโน้ตนะครับแต่ว่าเราพอพี่ฟังเราแล้วพี่เลยไม่แน่ใจว่าตกลงจริงๆมันมีโน้ตหรือเปล่านะครับแต่ก็ต้องชมในเรื่องการปรับตัวว่าทำได้เก่งนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
พัดชา V6 ครับ ชอบพัดชาโหวต V6 ครับโชคดีนะครับ